はい皆さんこんにちは私はซันเดสสวัสดีครับซันครับผม ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Phantasy Star Online ทู เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งถามว่าทำไมอยู่ผมถึงมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะฮะ ก็เพราะว่าตอนนี้นะครับผมอ่ามาเรียนภาษาต่อที่ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งทำให้ช่วงเนี้ยผมไม่สามารถกลับไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ไทยได้นั่นเอง ซึ่งอ่า channel ของผมเนี่ยอัปโหลดคลิปทุกๆวันเสาร์ช่วงเย็นๆค่ำๆนะครับ ซึ่งก็จะให้คลิปไม่ใช่จะให้ channel ร้างไปเลยเนี่ยก็คงไม่ดีเท่าไหร่ ผมก็เลยโหลด Phantasy Star Online สอง เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นมาลองเล่นดูนะครับ ซึ่งก็อย่างที่ทุกคนรู้ฮะคือ <coughs> ถ้าหากว่าถ้าหากอยู่เมืองไทยเนี่ยจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยก็ต้องมุด วี พี เอ็น มาใช่ไหมฮะ แต่ว่าตอนเนี้ยผมอยู่ที่ญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ต้องมุด วี พี เอ็น อะไรทั้งสิ้นแค่โหลดเกมมาแล้วก็เล่นได้เลย ส่วนเรื่องอ่า Sega ไอ ดี นะครับ ซึ่งผมอ่ะมี Sega ไอ ดี ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะว่าผมอ่ะเป็นคนเล่นเกมอ่า Project Diva Arcade นั่นเอง ซึ่ง Project Diva Arcade เนี่ยมันมีบัตรเก็บข้อมูลกับ iMake Card ซึ่งมันจะ sync กับ Sega ไอ ดี ในตัว เพราะฉะนั้นผมสามารถใช้อ่า Sega ไอ ดี ตัวเนี้ยมาล็อกอินเกม พี เอส โอ ได้นั่นเอง โอเคอะอันนี้ อันนี้ตอนเริ่มต้นนะฮะ เพราะว่าอันนี้เพิ่งจะเพิ่งจะลงและเปิดใหม่ๆเลย มา ก็ญี่ปุ่นนี่มีถึงสิบยานเลยนะฮะ เซิร์ฟเวอร์ไทยมีแค่สามยานเท่านั้นเองเห็นบอกว่าคนอยู่ยานสี่กับแปดเยอะใช่ไหมโอเคนั่นไปสี่แล้วกัน Sega ไอ ดี หวังว่าจะใช้ได้นะ ล็อกอิน one time หมูพาสอ๋อเอา Sega ไอ ดี ของผมนะฮะ มันจะมีอ่า one time password อยู่ด้วย ซึ่งเป็นระบบล็อกอีกชั้นหนึ่งนะแป๊บนึงนะ มือถือ มือถืออยู่ไหน อ่า one time password one time password นะ ต้องกรอกภายในหนึ่งนาทีนะครับ หนึ่งสี่แปดศูนย์โอเค อ่า นี่เป็นตั้ง อ่า player ไอ ดี นั่นเองอะอ่าแต่เอ๊ะทำไมญี่ปุ่น S B I ทำไมพิมพ์ญี่ปุ่นไม่ได้ ฮัลโหล ฮัลโหล พิมพ์ทำไมพิมพ์ญี่ปุ่นไม่ได้ อ่า โอเคครับ มีปัญหาในการพิมพ์ญี่ปุ่นเล็กน้อยนะ ก็เลยต้องก๊อปวางเอาแล้วกันนะ Player ไอ ดี อืม โอเค อ่า แล้วก็หน้าสร้างตัวละครนะ เอ๊ะ อ๋อ อันนี้ถามว่าจะใช้คีย์บอร์ดกับเมาส์หรือว่าจะใช้ gamepad นะฮะ ผมใช้คีย์บอร์ดกับเมาส์อะ สร้าง character อ่า ผมไม่มีเพื่อที่จะให้ ไอ ดี แฮะ เพราะงั้นก็ไม่ใช้แล้วกัน อ๋อ เดี๋ยวผมจะขอข้ามตรงส่วนการสร้างตัวละครกับเนื้อเรื่องช่วงแรกนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันใน
それはあまたの銀河を渡り、
นะตรงล็อบบี้อาร์คเลยนะครับ
惑星間も自由に旅。
อ่า โอเคครับ ตอนนี้ก็ผ่านในส่วนของ อ่า การสร้างตัวละครแล้วก็เนื้อเรื่องเบื้องต้นแล้วก็ tutorial นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ตรง อ่า ในส่วนของล็อบบี้ตรงนี้นะ ซึ่งผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าข้างหลังมันมีของแบบที่วางอยู่ด้วย เอ๊ะ เจร่านี่รับ quest ได้เหรอ ถึงได้มีของแบบนี้อยู่ ไม่ใช่ เดี๋ยว story บอก
それではまた。
คือสงสัยว่ามันมีให้ดื่มยา แล้วก็มีซื้อของตรงนี้ด้วย แปลกจัง เป็นแค่ล็อบบี้แท้ๆ เนี่ยเรามาดูของ item item character นี่มันอะไร เฮ้ย เยอะจัง นี่แจกอะไรบ้างเนี่ย ใส่บูท อ่ะ รับไป อันนี้ อ๋อ อันนี้อิชิโร่สั่ง challenge นะฮะ แจก ใส่บูทหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า นาซึนะ คานิกิ ใส่บูทสองอันเนี่ย อ่า รับมา รับไปหมด ลามู แลม แลมด้ากริน กรินด้า อ๋อ แลมด้ากิน กินเดอร์ สิบสองก้อน มันเอาไว้บวก สิบสาม ดาวนี่นะ <laughs> เรายังไม่มี สิบสาม ดาวซะหน่อย นี่เลยวะ อ๋อ วาเลนไทน์ วาเลนไทน์แคมเปญ อ่า ไตบูธสามอัน เอ้ย เยอะจังเลยเนี่ย อ๋อ แต่ว่า เออ อ่า อ่านไม่ออก เหมือนจะเป็น unit อะไร สามพัน แต้มฟันเหรอ จากระเบิด โอเคครับ ตอนนี้ก็ขอเช็คของก่อนนะ อ๋อ จริงด้วยเป็นออร่าตรง ส่วนเกาะ unit ส่วนขานั่นเอง ไตบู เยอะจุง อืม วีดีลี ลาฟอสไซเลย อ๋อ คาสิโน คาสิโนการ์ดนี่ก็ได้มาเลยนั่นเอง อ๋อ ที่เปลี่ยนแม็กเนาะ อ๋อ ก็ว่าอ่านไม่อ่านยากเหลือเกิน เนี่ย เนื่องจากผมมี one time password ผมก็เลยมีคลังของส่วนของ โอ ที พี ด้วย คาเล็ก อ๋อ ใส่ได้เยอะแล้วเนี่ย มีฮาร์ป มีแรม ไอ้แรมได้ที่เก็บไป ติดตั้ง unit เออ อ๋อเออ หืม อ๋อลองโยน เดี๋ยวผมต้องไปศึกษาเรื่องแหวนเพิ่มแล้วแหละเพราะว่าเป็นไอเทมใหม่ด้วย อืมอย่า ไปงี้กันเลย สัตว์เลี้ยง เดี๋ยวต้องเล่นบ้างละ ลองของใหม่ โอเค เดี๋ยวไปสู่ล็อบบี้กันดีกว่านะ อืม อ๋อแนะนำ อ่า อันนี้ไป gate ไป shop area ไปคาสิโน แล้วก็ไปฟรังกาคาเฟ่นะฮะ ไปไปฟรังกาดีกว่า โอ้โห เพลง อ่ะ ถือโอกาสทำคลิปนี้พาพาทัวร์ฟรังกาคาเฟ่กันไปเลยแล้วกันนะ ส่วนคาสิโนเอาไว้คลิปหน้าแล้วกัน ว่าแต่โหลดช้าจังเลย อืม อืม เป็นข่าวนะ ว่ามีอะไรบ้าง เอ้า <laughs> โดนเนื้อเรื่อง น่าจะเป็นเนื้อเรื่องที่เราเข้ามาในฟังกาคาเฟ่ใหม่ๆหรือเปล่า งั้นผมขอข้ามไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่าทุกคนคงเห็นคลิปจากคนอื่นแล้วล่ะ โอเค ฟันก้านะฮะ เปลี่ยนชุดใหม่เป็นเชฟโดยสมบูรณ์แล้วนะ ฟันก้าคาเฟ่โยโคโซยินดีต้อนรับ
じゃあね。
มีหม้อ มีอะไรเยอะ ของกินเยอะแยะ
おはようございます。
อืม โซเฟีย โซเฟียเนี่ยเห็นเขาแรกนึกถึงไอ้เนี่ย เนปจูนอะหน้าตาคล้ายๆกันเลย
バイバイ。
บายบาย ภาษาไทยเป็นเนี่ยบายบาย ลิงช็อป
どちらになさいますか？
อืม เอ๊ะ มีบิงโกได้วยเหรอ <laughs> ไปไหนฮะขอเช็คบิงโกกัน
ご来店ありがとうございました。
อาร์สบิงโกกาโด อ๋อ เดี๋ยวดูนี่ใส่อะไรบ้างเนี่ย โอ้ต้องลงกันถ่าแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวค่อยทำ มาดูร้านแหวนหน่อย
どちらになさいますか？
สกิลลิงช็อป อ๋อ โอ้โห จะอ่านหมดไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวหลังเกมผมต้องมานั่งอ่านแล้วแหละว่ามีอะไรบ้าง
ご来店
ようこそ。
ありがとうございました。
อืมอ๋อนี่ร้านยาใช่ไหม โอเค เหมือนกันเป็นร้านยา
またどうぞ。
ส่วนนี้เป็น
おう、らっしゃい。
อาหาร อ๋อ เป็นร้านบ๊อบนั่นเองนะฮะ บวก เอ็กซ์ พี บวกแรอะไรก็ว่าไป
また来なよ。
ผมเชื่อว่ามันต้องมีปลดอีกแน่ๆเลย เหมือนปลดพวกไอยาที่ดื่มกันในยานะ ปลดออกมาเรื่อยๆ ตรงคาบล่ะ นี่นะอะไรเนี่ย
いらっしゃいませ。
ยใช่มาเซ
ありがとうございました。
อ๋อ Daily Order
ありがとうございました。
ยังรับไม่ได้นะยังเวลต่ำไปอยู่
こんにちは。
อันนี้ก็รับ quest สินะ โอเค
お願いしますね。
ที่ผมก็รับมาแล้วแหละเมื่อกี้นี้ <laughs> อ๋อนี่เป็นนี่ไปส่วนแคมป์ชิปนะฮะ แล้วส่วนนี้ก็กลับไป shop area อันนี้ก็รีบเปลี่ยน channel อ่า ตอนนี้ผมอัดเป็นเวลากี่โมงเนี่ย ตอนนี้ประมาณบ่ายสองนะฮะ บ่ายสองเวลาญี่ปุ่นนะ โอ้กี่แนวเนี่ย <laughs> เยอะจริงๆ มิยู มิว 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 ไกลว่า อือหือ เยอะเหลือเกิน เราเป็นผู้เล่นใหม่ใช่ไหม ก็เลยถูกส่งมาแนว beginner นะ ก็โอเคฮะ สำหรับทัวร์แค่นี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปเล่นคาสิโนเนี่ยฮะ ส่วนตอนนี้ผมขอไปเวลสักพักหนึ่งก่อน ทำ quest สักพักหนึ่งก่อนเพื่อจะปลดอะไรเล็กๆน้อยๆนะ โอเคครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย มาตาเน่